โอเค รอบนี้ขอให้โดน เฮียโดนครับผมนี่ไง goku แบล็กเอิร์ธโอ้ยโดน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 ฮ่า พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า โอ้โหสุดยอดโอเคโดนครับเยี่ยพุ่งเข้าไป เฮีย เต็มเต็มเออการโจมตี ต่อเนื่องขั้นสุดขีดไปเลย เพื่อโอ้โหยัดแค่อย่างเท่ยังไม่จบหรอกแค่นี้หรอกโอ้ย โอเค พุ่งไป โดนครับ พลังขึ้นเต่าสถานฟ้า อียา แต่ครับวู้ฮู้ฮู้ สวัสดีนักรบแซดทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับกับเกม Dragon Ball Sparking Zero นะครับวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวตัวละครที่หลายคนชื่นชอบเลยนะครับผมเป็นหนึ่งร่างของ goku ที่หลายคนชื่นชอบเลยเอาละไปศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับเราจะไม่เล่นกับคนนะฮะเพราะคนมันเก่งเกินไปสู้ไม่ไหว เราแค่มารีวิวตัวละครนะครับทุกคนโอเคมานี่ก่อนนะแล้วก็ตกลงเลยผมปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว อ่า เอาเอานี้แล้วกันนะครับผม ตัวละครที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือ goku ร่างนำใจ กายนำจิตนั่นเองนะครับผมอ่าก่อนที่เราจะไป เริ่มเล่นกันนะครับผมขอรณรงค์ทุกคนก่อนนะครับว่าร่าง Ultra Instinct นะครับทุกคนอย่าเรียกร่างนี้ว่าอัตตนิยมนะครับผมเพราะว่ามันเป็นพวกอนิเมะเถื่อนมันแปลนะครับผมผมไม่สนับสนุนให้ทุกคนสนับสนุนชื่อเถื่อนเนาะชื่อทางการของร่าง Ultra Instinct ก็คือร่างนำใจ กายนำจิตนะครับอ่าเดี๋ยวผม insert ภาพของ Dragon Ball ที เอช ให้ดูนะครับอ่านี่เลยนี่คือชื่ออย่างเป็นทางการของร่างนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนรณรงค์กันหน่อยเนาะอย่าพูดชื่ออัตตนิยมนะครับผมขอร้องเลยนะเอาละเราก็ไปเริ่มเล่นตัวละคร goku ร่างนำใจ กายนำจิตหรือ Ultra Instinct กันเลยไป ทุกคนอาจจะชินเกี่ยวกับว่า goku แบบชุดขาดเนาะแต่นี่แบบมาชุดเต็มเลยก็ไม่เป็นไรนะ โอเคกด X เริ่มกันเลยครับ ศึกชิงเจ้ายุทธภพ เฮ้ย ทำไมเรามี gogeta มาด้วยวะเนี่ย
記念すべき最初の対戦カードはこちら。
อ๋อเรารูปหน้าปกอ๋อโอเคโอเคลืมไป มา เจอกับ broly ครับภาคซุปเปอร์ เฮ้ย
すごい。
สุดยอด
身勝手なほ。
ร่างนำใจกายนำจิต
俺もなれる。
ฉันก็แปลงร่างได้ไหมนะ เย้แค่ ร่างนำใจกายนำจิต
それは戦いの中でわかるかもな。
ดูแล้วก็รู้เองละมั้ง มาสู้กับฉันเลย broly
やろうぜ、broly。
โอเคมีบทพูดด้วยมาไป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 เฮ้ยเฮ้อนี่ไงเฮ้อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอือหือมาดิไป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 นี่ไงอืออือร่างนำใจกายนำจิตเข้าใจหรือเปล่า เออเฮ้ยลบ มาดิไปดิ จะต่อยเปล่ามานี่ไงนี่ มาวับไอ้ยะเฮ้ย มาดิ โอ้ยจะแบบว่าหลบแบบดิจิตอลสักหน่อยนี่ไงอืมแฮร์รี่ครับเอออุ้ย โอ้โหนี่อืมโอ้โห มาดิไปดิมาตะกี้มีหลบด้วยนะมาดิไปดิ โอ้โหมันจับ โอเค มาวุดเลยเยอะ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  ค่ะ เอาละเผลอขึ้นต่ออย่างรู้ยิงไป วู้ เออเอาลิงเอาเลย
同じサイヤ人同士なんだ。
เราก็เป็นชาวไซย่าด้วยกันสนิทกันไว้เลยดีกว่านะ
仲良くやろう。
วู้ ดูดูการโต้อะไรดูการโต้กลับพิเศษยี่สิบครั้งนะครับได้ achievement ด้วย โอเค ไปกันต่อเลยครับ รอบรองชนะเลิศเจอกับโดโรเรีย <laughs> โอเค
ここで勝った方が
สาเหตุที่ผมไม่เล่นกับคนครับเพราะว่าคนมันเก่งมากๆนะครับผมสู้ไม่ไหวอันนี้เรามาแค่รีวิวตัวละครก็พอนะครับผม
決勝に進出できます。試合展開に注目だ。
แบบ
おめえはもう
อืมนายไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอก
オラには勝てん。
เราอยากรีวิวตัวละครนะฮะอืม <laughs> อืม
どうやら
อยากถูกฆ่าละสิอ้าวก็มาดิครับโดโรเลียโดโรเลียอือหือมาดินี่บล็อกได้มาไอ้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 อืมอืมอืมอ่าโอ้ยนี่นี่ปัดเลยปัดเลยมาไอ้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 โอ้โหนี่วับได้นี่นี่นี่อืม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 วับไอ้เฮ้ยเจ้านี่ไงวับอืมเฮ้อลำแสงอย่างรู้พุ่งเข้าไปเลย
殺されているみたいだな。
goku เยอะไอ้บ้าเฮ้ยแม่ง สวนได้ อืมฮ่า เฮ้อมาอันนี้โดนหรือเปล่าหอยโดน ไอ้บ้าเฮ้ยไม่สู้อีกอะโอ้ย ไม่ ยอมแพ้เลยใช่ไหมเออมารอบสามหอยโดนโอ้โหไม่โดนโอ้ยจะได้โชว์รีวิวไหมเนี่ยเอ้ยมาเฮ้ยมาได้ไหม อืมอ่ากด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 เยอะ นี่ไงเออเฮ้ย โอ้โหไม่จับ ตบกันอยู่ไอฉันเออ อ่ะโดนไหมเนี่ย โอเคโดนครับเยี่ย พุ่งเข้าไป เฮ้ย เต็มเต็มโอเค ไอ้ไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอก อะไรพลังขึ้นเตาระยะศูนย์ทีนี้ก็จบกันสักที
で終わりにすっぞ。
ไอ้บ้าเฮ้ยไม่โดนเลยเฮ้ยลิงเอาไปเนี่ยอือหือแม่งลิงเอาโอ้โห เวเลย เดี๋ยวเราไปปรับเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่ดีกว่านะไม่เอาลิงเอาเวเลยที่จริงมันตั้งคาบได้นะโอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ไม่น่าเลยอ่ะเราไม่น่าเลือกด่านนี้เลย เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเราไปแก้ไขก่อนนะ
お、誰が相手でも負けねえぞ。
โอเคไปที่แก้ไขศึกนะครับ
ただいま参加者を受け付けてます。お急ぎください。
เอ่อแก้ไขก่อน รูปแบบเดียว ตัวลึกๆปรับแต่งมี ตัดสินแพ็กออนออกพีไม่มีนะฮะโอเค ด่านสุ่มเลือกตอนในเมกถล่ม โอเค ตอนนี้ สุ่มเลย โอเคแล้วก็บันทึกนะฮะ อืมแล้วก็ตกลงขอให้สุ่มด่านนะฮะ เออประมาณนี้แหละโอเคเราจะได้เล่นกันมันๆหน่อยนะครับทุกคน นี่ก็เล่น ยู ไอ ไปยาวๆนะฮะสำหรับร่างน้ำใจกายน้ำจิตไป เราก็ไม่ต้องลิงเอาละโอ้ย มา เราเรียกด่านสุ่มมาอ้าวเจอกับปังในภาค จี ที ฮะ
さあ、
เอาละครับคู่ต่อสู้คนแรกที่จะต้องตาตึงใจนั่นคือสองคนนี้
記念すべき最初の対戦カードはこちら。
มา เย้เค เท่โคตรโคตรยังไม่จบ
掴みきれ
ยังจับจังหวะไม่ถูกแต่ว่า แต่ว่าอะไรอ่ะ
ねえねえ、
นี่นี่มาเล่นกับหนูหน่อยสิหนูจะฝึกวิ
私と遊んでよ。たくさん修行してるから結構強いよ。
หนูฝึกวิชามาเยอะเก่งพอตัวเลยนะอ๋อเหรอหนูปังมาดิ มามาไปเฮ้ย มาไม่ได้ฮะเออมาดินี่หลบแบบร่างน้ำใจกายน้ำจิตอืมวู้ฮู้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
止まってみ
Ultra Instinct ไงล่ะโอ้โหมาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห เก่งจังเลยนะหนูปังเฮ้ยโอ้ย โอ้ เอ้ย โอ้ เอ้ยอืม เก่งจังเหรอ โอ้ยมาอะไรเนี่ย เอ้ย มาอืมอืมอืมวับอืมวับอืมเย้ เออลำแสงยังรู้ไปเลย รู้ปะวะไอ้บ้าไอ้แม่งบล็อกได้เอ้ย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 เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
やるわよ。
อะไรบัฟอะไรบัฟอะไรหืมบัฟอะไรบัฟอะไร อืมเออโอ้โหขึ้นเตา อ่าเออไอเนี้ยร่างที่เราคุ้นเคยกันโอ้โหบล็อกได้อีก ไอ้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 อืมโอเค
ありがとな。
เข้าใจนะ
もう一歩先に進めそうだ。
แต่น่าจะก้าวต่อไป อีกได้อีกขั้นหนึ่ง โอเค เกือบตุยตะกี้นี้ <laughs> สุดยอดจริงครับร่างนำใจกายนำจิต เย้รอบรองชนะเลิศครับตัวอะไรวะ ด็อกเตอร์อะไรสักอย่างนึงผมลืมชื่อมันอยู่ในภาค movie ฮะ
ここで勝った方が決勝に進出できます。
ผู้ชนะรอบนี้จะได้เข้ารอบชิงโอเค
試合展開に注目だ。
อืมแต่จะสู้ร่างนำใจกายนำจิตได้ยังไงเล่าแต่ไม่มีทาง
おめえはもうオラには勝てん。
เอาชนะฉันได้อยู่แล้วล่ะ ด็อกเตอร์อะไรวะผมลืมชื่อ ด็อกเตอร์วิโลขอรับร่างกายของแกแล้วกันนะ ไม่มีทางหรอกเว้ยมาไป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 อืมอืมนี่ว้าไปอืมเออพลังคลื่นเต่าไปเลย โอเคชาร์จครับชาร์จชาร์จชาร์จ อะไรแล้วโอ้โห นี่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 อืมอืมอืมนี่ไงวัดอืมอืม เอ๊ะ คลื่นเต่าไอ้ไอ้บ้าไอ้กดผิด มันตัวใหญ่ฮะเราใช้ท่าแบบทุ่มไม่ได้ เฮ้ยหลบ โอเคไอ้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 อืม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 วับไปอืมโอเค เออ โอเคอันติ แล้วคือเต่าเดียวศูนย์
で終わりにすっぞ。
โดนปะวะ มันตัวใหญ่ด้วยว่ะลืมไปเออเฮ้ยเราแปลงร่างได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนเฮ้ย นี่นี่นี่มันตัวใหญ่ฮะ เออ เอ๊ะ เฮ้ยลบลบลบ เอ๊ะแปลงร่างนะครับนี่ ร่างน้ำใจการน้ำจิตขั้นสมบูรณ์สิ่งที่รออยู่ปลายทางของความแข็งแกร่งงั้นเหรอ อย่างเท่เลยครับ goku อ้าพลังคลื่นเต่าสถานฟ้าแม่งบล็อกได้อีกเออโอ้โหย นี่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 อืมอืมวับวับอืมอืมอืมโอ้โหแม่งแพรรี่ นี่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 อืม สุดยอดจริงครับ goku ถามมา
それだけだ。
เท่านั้นล่ะ ง่า นี่ครับร่างนำใจกายนำจิตขั้นสมบูรณ์ฮะ เฮ้ย โอ้สนุกมากสนุกมาก เอ๊ะไปกันต่อเลย รอบชิงชนะเลิศโอ้โห ยาจิโรเบะกับ goku ร่างนำใจกายนำจิต
さあ、
มันจะสู้ได้ยังไงเนี่ยถามจริงตามสเกลพลังแล้ว
決勝戦です。
เออแต่นี่มันเกมฮะมันก็มีสิทธิชนะอยู่ แต่มันจะเป็นอย่างนั้นได้งั้นเหรอ
まだ
ยังจับจังหวะไม่ถูก
掴みきってねえ。
แต่ว่า
だが
ไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอก <laughs> เสริมให้ อายาจิโรเบ้ครับ
俺と戦いたの？
อยากสู้กับฉันเหรอ นายนี่แปลกคนซะจริงนะ
おめえ変なやっちゃな。
งั้นเหรอมาดินี่โอ้โหบล็อกได้ครับมานี่ไงบล็อกเหรอ เออ เอยอันนี้เป็นเป็นคนธรรมดาฮะมันบินไม่ได้นี่ไงนี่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 อืมมาวับเอาบ้าเฮ้ยนี่ ปุ๊บปุ๊บโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมเก่งแล้วเนี่ยเก่งแล้วเนี่ยนี่นี่นี่เก่งเหรอเฮ้ยแม่งวับได้ว่ะ
えーと本気出すでよ。
อะไรวะ โอ้โห นี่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 อืม อืมโอเคยิงก่อนยิงกัน อืมอืมเอ๊ะกด combo ผิดตะกี้นี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาร่างนำใจ กายนำจิตขั้นสมบูรณ์ อืมเดี๋ยวเราอยู่ปลายทางของความแข็งแกร่งงั้นเหรอ เออการโจมตี ต่อเนื่องขั้นสุดขีดไปเลย เพื่อโอ้โหยัดแค่อย่างเท่ยังไม่จบหรอกแค่นี้หรอกโอ้ย วู้ฮู้ เออ อ้าวผมกันไปจะทำอะไรเอ่ยนี่จะเบ่งพลังเหรอไม่มีทางหรอกอืมมาไปอืมอืมอืมอ่าขึ้นเตาสถานฟ้า บอกได้เหรอเอ๊ะ ที่กันนะครับเอ้ยชาร์จก่อนชาร์จก่อนเอ้ยมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยทำอะไรเอาละขึ้นเตา สุดขีดขั้นซุปเปอร์ พุ่งเข้าไป โอ้โหหลบได้โอ้โหเสียดายของเลยเออ เป็นการชาร์จที่โคตรเท่เลยครับ goku ร่างนี้ อ้าวพุ่งเข้าไป นี่ โดนเปล่า อันนี้ขอให้โดนเต็มๆนะ โอเคเย้แค่อย่างเท่พลังคลื่นเตาสถานฟ้า เออ โอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการการสร้าง
ありがとな。
<laughs> ขอบใจนะ
ここに来るまで一緒に戦ってくれて。
ที่ต่อสู้กับฉันมาจนถึงขนาดนี้ โอเค แต่ยังไม่จบคลิปนะฮะเรายังไม่ได้โชว์ไอ้ร่างแบบผมดำปกติเลยว่า
激闘を勝ち
ulti มันคืออะไร
栄光をつかみ取ったのは、
โอเคเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ รีวิว ยู ไอ
ただいま参加者受け付けてます。
แก้ไขก่อน
お急ぎください。
โอเค เออเอาด่านนี้บ้างดีกว่านะครับ ไป เราก็จะมารีวิว ยู ไอ แบบยาวๆเลยละกันไป ร่างนำใจ กายนำจิต แต่แบบ Official มันก็เท่นะ โอ้ goku แบล็คครับร่างโลเซ
さあ、
มาสิใครจะเป็น goku ที่แข็งแกร่ง
記念すべき最初の対戦カードはこちら。
ว่าแต่มันจะมีบทสนทนาหรือเปล่าดูก่อน อืม เออ
おめえはもう
หาวิธีทางเอาชนะฉันได้อยู่แล้วล่ะ
オラには勝てん。
goku แบล็ค
お前の出る幕などね。
ไม่มีฉากไหนที่แกจะออกโรง ถอยไปซะเถอะ
退場にただ
มาสิ goku แบล็คมานี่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  มามาไปอืมอืมตานี้เลยทีเดียวเออมาลำแสงอย่างรู้พุ่งเข้าไป ตัวปะวะไม่โดนโถ่ยมานี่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 เฮ้ยนี่โอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้โหกดไว้ไม่ทันมา จับชาร์จอะนี่ไง เออโอเคเอามาโชว์ ulti ร่างผมดำกันเลยดีกว่าโอ้ยพุ่งไปมา
感じる。
เอาไปไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้าโอเคอยู่นี่ ปล่อยไปรัวโอเคจังหวะนี้แหละโอ้ยไอ้บ้าอะไรเนี่ยไอ้ มา
次で終わりにすっぞ。
ขอให้โดนนะเถิด อะไรเนี่ยโอ้โหเสียดายของ ไม่โดนเฉยเลย อ๋อ โอเคช้าก่อนนะฮะมันอยู่ไหนเนี่ยอ่ะ
次で終わりにすっぞ。
ทีนี้ก็จบกันสักทีพุ่งเข้าไป
花と血で。
อือหืออยู่โคตรไกลเลยเวน เออชาร์จไปครับชาร์จไปชาร์จไป เออ พุ่งไป นี่ไง โอเค รอบนี้ขอให้โดน
次で終わりにすっぞ。
เฮียโดนครับผมนี่ไง goku แบล็กเอิร์ธต่อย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 ฮ่า พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า โอ้โหสุดยอด
おめえという敵を通して
การได้เรียนรู้จุดอ่อนของตัวเอง ผ่านการต่อสู้กับนาย
自分の欠点も知れた。
ขอบใจนะ
ありがとな。
อาริกาโตนะโอเค ได้โชว์สักทีฮะ โอ้ย รอบรองชนะเลิศทั้งเด็กเหรอ โอ้โหนึกว่าจะได้สู้กับทั้งช่วงอนาคต
ここまでやってまいりました。
พอถึงรอบแล้วแล้วรอบรองชนะเลิศเริ่มได
準決勝スタートです。
้ โอเคครับ อืม โคตรเท่เลย แต่กับจังหวะไม่ถูกเลยแต่ว่า
掴みきれてね。だが。
แต่ว่าอะไรก็ไม่รู้นะมีบทพูดแค่นี้
なあなあ、
นี่นี่คงไม่คิดจะกีดกันพวกเราออกนอกคอกอีกแล้วใช่ไหม
また俺たちをのけもんにしようとしてねえよな。
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตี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 อืมอืมอืมนี่ไงวะไปอืมอืมโอเคเออ ปังขึ้นเตา ไปเลยโดนครับ เออลำแสงอย่างรู้ไป พุ่งเข้าไปเลยโอ้โหมันเด้ง <laughs> โดนฟุตบาทอย่างงี้ดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย นี่ไงบล็อกได้นี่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 อืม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 เฮ้ลำแสงยังรู้ไป อันนี้โดนหรือเปล่า
手加減しないぞ。
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงโดนเต็มเต็มเฮ้อ โอเค เอาละ เราสามารถแปลงร่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบกันลบกันโอ้โห นี่ มาเลย นี่โอ้ย นี่ไงไอ้บ้ากดผิดไปเดี๋ยวเดี๋ยว อืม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 แต่ครับ
ありがとな。
เอาใจนะ
もう一歩先に進めそうだ。
แต่น่าจะก้าวต่อไปได้อีกขั้นแล้ว โอเคต่อไปรอบชิงชนะเลิศเนาะ เอาละอ่ะ เอาละครับทุกคนรอบชิงชนะเลิศเอ้ยเจอกับอูบุเลยเนี่ยอูบุในภาค จี ที ฮะอ้าวโอเคไป
さあ
เอาละเรามาถึงรอบชิงชนะเลิศที่ทุกคนรอคอย
お待ちかねの決勝戦です。
ไป อืม เออ
まだ
เอาจังหวะไม่ถูก
掴みきれてね
แต่ว่า
え。だが。
แต่ว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อีบุพูดอะไรหรือเปล่าอูบุ
厳しい修行の成果
ผมจะให้ดูการฝึกวิชาอย่างเข้มข้นเดี๋ยวนี้แหละครับโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
見せてやる。こっちだ。
อือหือมาพุ่งไปเฮ้ยนี่ไงเออโอเคพุ่งไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวกันเฮ้ยนี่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  บล็อกเหรอนี่ไงบล็อกใช่ไหม พุ่งกลับมา โอเค ไปนี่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 อืมอืมอืมอ่ะนี่ โอ้โห ดีนะบล็อกได้เฮ้ยนี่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 อืมอ่ะ โอ้ย มาเนี่ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้ โอ้โหไปเลยมาเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนี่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 อ่ะขอจับหน่อยโอ้โหจับไม่ได้ เฮ้ยนี่ไง เออโอเคร่างนําใจกายนำจิตขั้นสมบูรณ์ อืมที่รออยู่ปลายทางความแข็งแกร่งงั้นเหรอ
先にある。
เออ อะไรอะซุปเปอร์อูบุเหรอ อ่าจริงด้วย เออล้นขึ้นมาเลยโอเค มาพุ่งไปอุ้ยอือหือ ไอ้บ้าไอ้โดนไหมเนี่ยโอ้โห โอเคพุ่งไปกันอะไรเล่านี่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 โอเค ฮึ พุ่งไป โดนครับ พลังขึ้นเต่าสถานฟ้า อียา แปครับวู้ฮู้ฮู้
ありがとな。
เอาใจนะ
ここに来るまで一緒に戦ってくれて。
ที่ต่อสู้กับฉันมาจนถึงขนาดนี้ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับสำหรับ goku Ultra Instinct หรือร่างนำใจกายนำจิตนั่นเองนะครับอย่าเรียกว่าอัตตานิยมครับเพราะว่ามันเป็นแปลเถื่อนเนาะเอาละไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักรบ Z ทั้งหลายบ๊ายบายจ้า